เอ่อฝนตกนะครับ โอ้เดี๋ยวขอรัดเข็มขัดก่อนครับ การเดินทางมันต้องรัดเข็มขัดนะครับผม อืม วันนี้ก็เป็นชีวิตหลังเกษียณงานเอ่อ วันแรกนะครับของ MR.ZOOZOO นะครับ อืม หลังจากนี้ MR.ZOOZOO จะเดินสายทำบุญนะครับ ทำบุญนะครับ มีมากก็ให้มากครับ มีน้อยก็ให้น้อยครับ ทำบุญดีกว่าครับสบายใจกว่า อืม จะเดินสายทำบุญครับ แล้วก็ทำงาน เอ่อธุรกิจส่วนตัวครับ อืม ก็จะเดินสายทำบุญกันต่อไปนะครับ MR.ZOOZOO เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนครับ ถึงหน้าตาจะดูเหมือนโจรก็เหอะครับ <laughs> ผมชอบช่วยเหลือคนนะครับ ผมชอบทำอะไรแบบนี้ครับ ผม เอ่อ สะสมสะสมแต้มนะครับ สะสมบุญแต้มนะครับ เผื่อชาติหน้าเกิดมาใครจะได้ไม่ทำร้ายนะครับ อืม จะได้ไม่มีคนทำร้ายนะครับ อืม เออ ก็ตอนนี้ก็ขับรถ กันต่อไปฝนตกเมื่อคืนเออไป ดูแลเครื่องเสียงมั้งครับเมื่อคืนเออ พอดีว่ามีเครื่องเสียงของพี่เขาครับเอ่อมาให้ MR.ZOOZOO โฆษณานะครับ โฆษณาแล้วก็มีคนมาเช่านะครับ เลยเลยเลยต้องไปคุมเครื่องเสียงดูแลไปขนกลับอะไรให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อ่าใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อาการ โอ้ยออกจากเป็นหวัดนิดหน่อยครับ เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับวันนี้ เสียงก็เลย อู้อี้อู้อี้หน่อยนะ <laughs> เออ เดี๋ยว อี พี ที่สิบเก้าของผมก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ใกล้จะมาแล้วนะครับบางทีอาจจะก่อนปีใหม่ก็ได้นะครับ อืมส่งท้ายนะครับ อี พี ที่สิบเก้า อ่าผมจะบินให้ท่านผู้ชม ให้ดูแบบสวยๆเลยครับสวยๆ อืม สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์ที่ MR.ZOOZOO ปักลิงก์ไว้ครับอ่าซื้อไปซื้อไปใช้ได้นะครับ อ่าพวกโลองโลออนอะไรแบบนี้ครับอืม เห็นแบบนี้ครับ MR.ZOOZOO เป็นคนที่ตัวหอมนะครับ ตัวหอมนะครับ ผมไม่หมิ่นนะครับ <laughs> ผมเป็นผู้ชายที่ตัวหอมนะครับ ผมเป็นคนชอบน้ำหอมครับ อืม ชอบน้ำหอมนะครับ อืมก็ซื้อไปใช้กันได้ครับราคาไม่แพงครับ คัดมาเป็นพิเศษครับคัดมาเป็นพิเศษครับ ตอนนี้ก็เดินทางต่อไปใช้ชีวิต ในแต่ละวันครับของผมก็ คิดว่าตัวเองเอ่อ ตื่นมาจากที่นอนครับตอนนี้ก็ ลุยงานกันต่อไปครับพอดีว่ามี ผมอะไม่ ตัวผมอะผมไม่ห่วงหรอกครับ แต่ผมรักแม่ของผมครับอืมแม่แม่ของผมเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากครับอืม ถ้าให้ผมไปอยู่ไกลๆอะไรแบบนี้ผมไม่ไปหรอกครับผมเป็นห่วงแม่ครับอืมผมเป็นห่วงแม่ผมเป็นห่วงคุณแม่ของผมครับ ผมรักแม่ของผมมากเลยครับ กับพ่อผมก็รักนะครับ <laughs> แต่กับแม่แต่ส่วนส่วนใหญ่ผมจะใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของผมนะ ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันครับกับคุณแม่ของผมครับ อืม ผมเป็นลูกที่ กตัญญูต่อต่อแม่ต่อพ่อก็ว่าได้นะครับผม <laughs> ผม เพราะท่าน ตอนตอนนี้คือแม่ของผมก็ทำเสริมสวยอยู่นะครับเสริมสวย แต่ว่าผมไม่อยากให้ท่านทำนะครับคือ พอแล้วครับคือ แก ก็อายุหกสิบแปดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่อยากให้ท่านทำแล้วครับอืม คือบางครั้งก็ เห็นแก กลับมาจากร้านก็ ต้อง กวาดบงกวาดบ้านอะไรครับตามจริงเป็นหน้าที่ของผมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ไงครับอืม ผมไม่ได้อยู่ไงครับแต่ว่า ผม ผมไม่อยากให้แม่ของผมทำอะไรครับตอนนี้คืออยากให้แม่ของผมนั่งอยู่บ้านออกกำลังกาย เดินจ็อกกิ้งแต่ละวันนะครับผม ความฝันของผมแบบนี้นะครับอยากให้ท่านอยู่กับผมนานๆครับ อืม อยากให้ท่านอยู่กับผมนานๆนะครับ เป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรให้ผมครับ ผมเป็นคนที่รักแม่ของผมมากนะครับผมอยู่แบบนี้ผมรักแม่ของผมมากเลยครับ แม่คือชีวิตของผมนะครับแม่แม่คือชีวิตของผมเลยนะครับผมรักแม่ของผมมาก กับพ่อผมก็รักนะครับไม่ใช่ไม่รักแต่แต่พ่อของผมอะแกเป็นทหารไงครับแก ดูแลตัวเองค่อนข้างจะเก่งครับ ตอนนี้แกก็ทำงานอยู่กทมครับ ไปคุมแคมป์คนงานก่อสร้าง เอ่อไปคุมแคมป์คนคนงานก่อสร้างของบริษัท ของป้าผมอะครับอืม พ่อของผมก็อยู่กทมนะครับตอนนี้กับพ่อกับพ่อผมก็รักนะครับไม่ใช่ผมไม่รักแต่ผมรัก แต่ส่วนมากอะผมจะใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของผมมากกว่านะครับ อืม แม่ของผมเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับน่ารักเข้าสังคมเอ่อเวลา เวลาแก ไปรำวงเอ่อหน้ากฐินเลยแบบนี้ครับโอ้โฮแกจะมีความสุขมากเลยครับคุณแม่ของผมแกจะมีความสุขมากเลย ผม ผมชอบเวลาแกยิ้มครับอื้อฮือผมชอบเวลาแกยิ้มครับ ผมก็เป็นลูกที่ดีของแกคนหนึ่งนะครับอืมผมก็กตัญญูต่อแกครับ คือ เวลาผมเครียดอะแม่ของผมก็เครียดมากกว่าผมนะครับผมสังเกตได้ครับแม่ของผมบางที อืม แม่แกจะเครียดมากกว่าผมนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ฝนตกนะครับสงขลา ก็เป็นชีวิตหลังเกษียณครับหลังเกษียณงานนะครับหลังเกษียณงาน ในวัยสามสิบแปดปีครับ <laughs> ในวัยสามสิบแปดปีนะครับอื้อฮือผมก็เกษียณงานแล้วครับตอนนี้โอ้โฮ อืม ก็ที่เหลือผมก็วางแผนชีวิตก็คือ ทำงานเกี่ยวกับ production เอ่อทุกอย่างครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับ production ครับอาจจะเป็นบริษัทเล็กๆครับ ไม่ไม่ต้องใหญ่มากครับ อาจจะเป็นบริษัทเล็กๆครับ แล้วก็ บางทีก็อาจจะขับรถผจญภัย ไปตามจังหวัดต่างๆครับ ให้ทั่วประเทศไทยไปเลยครับ <laughs> ความฝันของผมก็มีแบบนี้มี พอดีว่าผมมีรถกระบะอยู่หนึ่งคันครับคือต้อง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  ต้องต้องทำแบบนี้ครับคือขับรถเที่ยวไปไปบินโดรนให้ทุกที่เลยครับให้ทั่วประเทศเลยครับอืม นั่นคือความฝันของผมนะครับ เพราะตอนนี้ผมบินอยู่แค่จังหวัดสงขลานะครับ บินอยู่แค่จังหวัดสงขลานะครับอืม หวังว่าคงจะมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุน MR.ZOOZOO มั่งนะครับอ๋อ ยินดีรับทุกสปอนเซอร์ครับตอนนี้ <laughs> ยินดีรับทุกสปอนเซอร์นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็มีสปอนเซอร์อยู่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะครับตอนนี้มีสปอนเซอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ แต่เป็น <coughs> แต่เป็นเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ ดูแลร่างกายอะไรแบบนี้ครับอืมตอนนี้ก็มีสปอนเซอร์อยู่หนึ่งตัวครับเป็นพวกน้ำยงน้ำยาอะไรแบบนี้ครับ คือ นำไปใช้กันได้ครับนำไปใช้กันได้ครับ อืม คือ ผมเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วอะผมก็จะทำให้ได้นะครับผมผมผมจะทำให้ได้นะครับ ตั้งใจแล้วอะคือไปให้สุดครับ แล้วหยุดที่คำว่ารักเธอครับ <chuckles> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ <laughs> ผม ผมเป็นคนที่ตั้งใจครับตั้งใจผมเป็น ผมอยู่ไม่ค่อยติดหรอกครับกับบ้านวันๆหนึ่งคือผมไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยครับคือ อ่าก็ตอนนี้ก็ช่วยงานพี่เขาก็ช่วยงานพี่เขามั่งครับ แต่ตอนนี้น่าน่าจะเต็มที่แล้วนะครับน่าจะช่วยได้เต็มที่แล้วนะครับเพราะว่า น่าจะช่วยได้เต็มที่แล้วครับเมื่อก่อนคือเก้งๆกังๆไงครับคือก็เกรงใจพี่เขาครับเกรงใจพี่เขาครับ อืม แล้วตอนเย็นก็จะสอนเด็กครับสอนสอนพวกบรรดาน้องๆครับอ่า ก็ไม่กี่คนหรอกครับเจ็ดแปดคน เออ ก็ยังพอมีตังค์กินขนมมั่งครับ ยังพอมีตังค์กินขนมมั่งนะครับตอนนี้คือ ผมไม่ได้ร่ำไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับคือ ถ้ารวยก็ผมก็คงไม่ทำแบบนี้หรอกครับ <chuckles> ถ้าผมรวยผมนอนอยู่บ้านดีกว่าครับ อืมนอน อยู่บ้านดูทีวีดูบอลอะไรแบบนี้ดีกว่าครับ จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า ผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ไม่ไม่รวยเลยครับผมไม่ ถือว่าผมไม่รวยไม่ไม่ได้รวยเลยนะครับ ทุกอย่างที่ผมสร้างมาผมสร้างมากับมือหมดนะครับ บางครั้งก็ใช้ดวงช่วยนะครับบางที ผมเคยถูกลอตเตอรี่นะครับอืม สองแสนครับได้มา แล้วตอนนั้นน่ะ ผมถูกลอตเตอรี่ผมก็นำไปซื้อ MacBook อ่า MacBook MacBook กับ โดรน โดรนมาหนึ่งลำครับ ผมก็เลยบินโดรนเลยตอนนั้นผมผมเป็นคนที่ชอบเฮลิคอปเตอร์ครับผมบินโดรนเลยตอนนั้น บินเป็นมั่งไม่เป็นมั่งอะครับตอนนั้น <laughs> แต่ตอนนี้ก็เป็นทุกที่แล้วรู้จักมุมกงมุมกล้องอะไรหมดแล้วตอนนี้คือ ผมบินมาหลายที่แล้วครับตอนนี้แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นในจังหวัดสงขลานะครับ อ่าในสงขลาผมก็ยังบินไม่หมดเลยครับ พวกบรรดาแกรนด์แคนยอนแถวเกษตรศิลป์เลยผมก็ยังไม่ได้ไปบินเลยนะครับ อืม หรือ เอ่อจำพวกวัดอะไรต่างๆครับในสงขลามันมีหลายที่นะครับอืม มีหลายที่นะครับในสงขลา ตอนนี้ที่ผมบินที่ผมจำได้ก็มีเอ่อ มีโครงการหาดใหญ่วิลเลจแล้วก็ อืม บินในหาดใหญ่ แล้วก็บินที่ปากลออะครับ แล้วก็บินที่ โอ้ย เยอะแยะครับ ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ อี พี ที่สิบแปดนะครับ มาหยุดอยู่ที่ อี พี ที่ อี พี ที่สิบแปด หาดใหญ่ Beautiful ครับ ตอนนั้นผมบินไว้ อ่า ตอนนั้นหาดใหญ่น้ำไม่ท่วมเลยนะครับ น้ำยังไม่ท่วมนะครับ ตอนนั้น อืม น้ำยังไม่ท่วมเลยนะครับ อี พี ที่สิบแปด ส่วนมากตอนนี้ผมจะลงคลิป คลิป short นะครับ คลิป short เออ คลิปเต็มผมจะไม่ค่อยได้ลงเลยครับ ก็วันนี้ก็เปิด เปิดกล่องของขวัญไงครับ เออ Boxing Day ครับ Boxing Day อืม ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ของขวัญกันหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้เลยครับ ผม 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 ผมยังไม่ได้เลยครับ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ MR.ZOOZOO ด้วยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ของ MR.ZOOZOO น่ารักทุกคนครับ อืม น่ารักทุกคนนะครับ อืม ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ วันนี้สงขลาฝนตกนะครับวันนี้ ฝนตก อืม เอ้ย ฝนตกนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อครับ น่าเบื่อ คือทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ คอมเมนต์มาถามได้ครับว่า MR.ZOOZOO ไปไหนครับ อืม คอมเมนต์มาถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรแปลกๆให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ แน่นอนครับ ติดตามช่องผมไว้เลยครับ ผมชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วผม <laughs> จริงครับท่านผู้ชม ผมชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้ว บางครั้งคือ เออ คาดไม่ถึงหรอกครับ คนที่เขาไม่ค่อยจะทำผมทำอะครับผม ผม ผมทำหมดเลยครับ คนที่เขาไม่ทำผมทำอะครับ บางคนก็ว่าผมบ้านะครับ แต่คนบ้าคงไม่ทำแบบนี้หรอกครับ <laughs> ผมว่านะครับ <laughs> อืม คนบ้าเขาอยู่ที่ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ไม่ใช่มานั่งขับรถเล่นอยู่แบบนี้ เออ จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า เออ ไม่รู้ บ้าตรงไหน ผมว่า อืม ผมไม่ได้บ้านะครับ ผม ผมแค่เป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีคนหนึ่งครับ อืม อารมณ์ดีนะครับ คนบ้าคงบินโดรนไม่ได้หรอกครับ จริง จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า ไม่มีคนบ้าที่ไหนบินโดรนหรอกครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชมว่าไหมครับ อืม ก็ตอนนี้ก็สนุกไปกับงานครับ อืม มีเครื่องเสียงให้เช่าด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของพี่ชายผมครับ อุดหนุนกันได้ครับ ทักแชทมาได้ครับ ผมมีชุดใหญ่ชุดเล็ก เอ่อ อยากจะจัดแบบไฟกระพริบ ผมมีหมดเลยครับ อืม อืมผมมีหมดแหละครับ ชุดใหญ่ชุดเล็กไฟกระพริบอืมรับรองรับรองเสียงดีแน่นอนครับอืม อัตราเรทค่าเช่าก็ไม่ไม่แพงครับไม่แพงโอ้ไม่แพงครับ ผม ไม่แพงนะครับคือมาเช่ามามาเช่ากันได้ครับอืม มีเวทีด้วยนะครับมีเวทีอ่า มีเวทีด้วยนะครับอืม นี่ครับหน้าตาผมสดชื่นเลยครับตอนนี้สดชื่นเลยอืม ยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหเป็นอะไรที่ มีความสุขมากครับมีความสุขมากเลยครับตอนนี้โอ้ย ที่จะทำอะไรก็ทำได้ครับผมไม่ต้องอยู่ในกรอบในเขตครับอิสระครับ freedom ครับอืม freedom เลยครับตอนนี้ freedom เออ เวลาว่างก็ผมก็ขับ Maxim นะครับเวลาว่างผมก็ขับ Maxim นะครับ ผมก็ขับ Maxim นะครับในหาดใหญ่แต่ตอนตอนนี้ในหาดใหญ่ขับไม่ค่อยจะได้ครับเพราะรถรถติดครับรถติดโอ้โหรถรถติดมากเลย เออแล้วรถผมอะเครื่องสองพันแปดแบบนี้ <chuckles> กินน้ำมันครับ อยากมีรถไฟฟ้าสักคันครับผมอยากมีรถไฟฟ้าสักคันครับถ้ามีรถไฟฟ้าผม คนมีรถไฟฟ้าได้เปรียบนะครับตอนนี้ใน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 หาดใหญ่ครับเออได้ได้เปรียบนะครับ อืม ก็ขอบคุณ ลูกพี่ผมมากเลยครับที่ให้คำสอนดีๆครับเมื่อคืนเออผมก็ กลับไปนอนคิดครับลูกพี่ลูกพี่ผมสอนผมมาเยอะครับลูกพี่ผม ลูกพี่ผมสอนผมมาเยอะครับผม ลูกพี่ผมเป็นผู้ชายที่เก่งนะครับเก่งเก่งมากเลยครับอืม เก่งครับเก่ง แต่แกอายุน้อยกว่าผมนะครับแต่แกอายุน้อยกว่าผมนะแต่ผมเรียกแกลูกพี่ครับ <laughs> ผมนับถือครับผมนับถือครับ แกอายุน้อยกว่าผมครับแต่ผมเรียกแกลูกพี่ครับผมเรียกลูกพี่ประจำครับเออ ผมก็ได้คำสอนของแกมาประยุกต์เยอะแยะเยอะแยะครับผม เยอะแยะผมรักแกมากครับผมรักแกมากครับ ความรักของผมเป็นความรักที่จริงใจนะครับ ผมไม่ใส่หน้ากากแน่นอนครับ <laughs> ผมรัก ลูกพี่ของผมมากครับรักรักลูกพี่ของผมมากครับ ถึงตอนนี้เราจะอยู่ห่างกันแล้วแต่ว่าถ้าแกเรียกผมไปรับใช้แกผมก็จะไปนะครับ เออผมก็จะไปนะครับไม่ใช่ผมไม่ไปนะครับผมผมจะไปนะครับเออต่อให้ผมอยู่ที่ไหนก็เถอะครับผมไปหมดนะครับ เออ ผมก็ต้องสละเวลาให้ลูกพี่ของผมอะเพราะแกเป็น คนมีพระคุณสำหรับผมเลยนะ ให้คำสอนดีๆครับสำหรับผมเออ บางครั้งผม ตันในเรื่องความคิดอะไรแบบนี้ผมถามแกเออผมนำไปใช้เออมันก็ได้ผลนะครับผมว่า เออมันก็ได้ผลนะครับ มันก็ได้ผลนะครับ อืม แต่ว่าแกอายุน้อยกว่าผมนะครับ แต่ผมเรียกแกลูกพี่ครับ ผมเรียกแกลูกพี่ครับ อืม เมื่อคืนแกก็สอนผมมาเยอะนะครับ แกก็สอนผมมาเยอะ ผมก็จำหมดนะครับ ผมจำหมดนะครับ อยู่ที่ว่าผมจะได้ใช้ตอนไหนครับ เออ มันต้องมีอะครับ บาง บาง บางสถานการณ์ที่แกได้สอนผมไว้ มันต้องมีอะครับ ผมก็จะใช้คำสอนของแกเนี่ยครับ อืม แต่เรื่องที่ผมพูดเสียงดัง อะไรแบบเนี้ย ผมว่าผมแก้ไม่ได้นะครับ ผมพูดเสียงดัง ผมแก้ไม่ได้นะครับ บางคนเขาว่าผมไปขู่เขา <chuckles> ไปขู่เขา มันไม่ใช่อะครับ ผม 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 ผมแค่เสียงดังเฉย ๆ นะครับ ผมแค่เสียงดังเฉย ๆ ครับ อืม เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปส่งลูกพี่ผมอีกคนแล้ว <chuckles> วันนี้ผมไปส่งลูกพี่อีกคนหนึ่ง ก็จบภารกิจเลยครับวันนี้ ก็ใจหายนิดหน่อยครับ ใจหาย ใจหายแว้บเลยครับ อืม ใจหายแว้บครับ แต่ผมก็ต้อง ทำงานของผมก่อนนะครับ คือความจริงคือผมก็อยากจะรับใช้แกอะครับ แต่คือมัน คนเรามันทำหลายอย่างไม่ได้ครับ คนเรามันทำหลายอย่างไม่ได้ครับ คือ ผมไม่ใช่ Spiderman นะครับ เอ่อ ที่จะ วุบวับ ๆ ไปนู่นไปนี่อะ คือมันต้องเลือกทำสักอย่างครับ มันต้องเลือกทำสักอย่าง เออ มันต้องเลือกทำสักอย่าง แต่ ผมก็เสียดายนะครับ เสียดาย ผมก็อยากรับใช้แกอะครับ แต่ว่าคือ ผมก็เสียดายครับ แต่มันจำเป็นน่ะครับ คือผม อืม <tsk> มันจำเป็นน่ะครับ มัน ถ้าไม่จำเป็นก็ ผมก็คงต้อง ผมก็รับใช้แกต่อครับ แต่นี่คือมันจำเป็นน่ะครับ คือมันได้ มันพอ บางทีเวลามันชนกันมั่งอะไรมั่งอะครับ คือ <sighs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะครับ <clears throat> แต่แกก็ให้คำสอนผมที่ดีนะครับ คำสอนผมที่ดีนะครับ เมื่อคืน ก ผมก็กอดแกครั้งหนึ่งนะครับ เออ ไปส่งแกผม เป็นกอดที่อบอุ่นมากเลยครับ เป็นกอดที่อบอุ่นมากเลยครับ อืม เป็นคำ เป็นกอดแรกของผมกับลูกพี่ผมครับ เออ ผมกอดแกครั้งหนึ่งครับ อืม ผมจะจำกอดนี้ไปจนวันตายเลยครับ บอกไว้เลยครับ อ้อ ผมจะจำกอดนี้ไปจนวันตายเลยครับ ผมได้กอดลูกพี่ผมครับ อืม ลูกพี่ผมเป็นผู้ชายที่เก่งนะครับ แน่นอนครับ อืม แกเก่งนะครับ สุดยอดนะครับ ลูกพี่ผมอะ เออ ผมก็จะดูตัวอย่างห่างๆนี่ครับ ดูจากแกนะครับ อ้อ ลอกเลียนแบบครับ ลอกเลียนแบบครับ <giggles> เลียนแบบไม่ได้หรอกครับผม เลียนแบบไม่ได้หรอกครับ เพราะแกเก่งมากครับ ผม ผมไม่เก่งครับ ผมไม่เก่งครับ เออ ก็ตอนนี้ก็ MR.ZOOZOO ก็ได้มาถึงบริเวณที่ทำงานของผมแล้วนะครับ ก็เป็นวันแรกครับที่ ออกพรุ่งนี้ดีกว่าครับ วัน วันนี้ยังไม่เกษียณครับ เพราะวันนี้ผมต้องไปส่งลูกพี่ผมอีกคนครับ อา ลูกพี่ผมเหมือนกันนะครับ อีกคนหนึ่งอะ ลูกพี่ผมเหมือนกันนะครับ เออ ผมถือว่าเป็นลูกพี่ผมเหมือนกันนะครับ เออ เดี๋ยวค่ำๆน่าจะเจอลูกพี่เหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ MR.ZOOZOO ขออนุญาต เอ่อ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MR.ZOOZOO ผู้น่าสงสารด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรง Merry Christmas ครับ